ตัวประหลาด ครึ่งแพะ ครึ่งคน ชาวนามาเลพบซากศพน่าฉงน ห้องปฏิบัติการของ Veterinary Services Department ของมาเลเซียกำลังพยายามหาคำอธิบายว่าทำไมลูกแพะที่ตายในท้องของแม่แพะถึงออกมามีคุณสมบัติหลายอย่างที่เหมือนมนุษย์ เมื่อวันที่ 25 เมษายน เจ้าหน้าที่รายงานว่าชายคนหนึ่งในเมือง KOTA TINGGI พบว่าแพะของเขาได้ให้กำเนิดสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นลูกแพะที่ตายในท้อง แต่เมื่อเขาตั้งใจดู เขากลับสังเกตเห็นว่า ลูกแพะนั้นมีลักษณะคล้ายคลึงกับมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นใบหน้า จมูก และขาสั้นๆ องค์ประกอบทุกอย่างล้วนดูเหมือนกับเป็นทารกมนุษย์ที่ปกคลุมไปด้วยขนสัตว์ หนึ่งในทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ ก็คือแม่แพะถูกมนุษย์ข่มขืน แต่เนื่องจากสรีรวิทยาของเซลล์สืบพันธุ์ที่แตกต่างกัน เซลล์รับไข่ของแพะเพศเมียจึงไม่น่าจะยอมรับสเปิร์มของมนุษย์ เพราะว่าสายพันธุ์อยู่ห่างกันจนเกินไปสำหรับการผสมพันธุ์ นักวิทยาศาสตร์คาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 2-4 สัปดาห์ ก่อนที่จะสามารถสรุปผลของสัตว์น่าฉงนตัวนี้ได้ คุณล่ะคะ คิดว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าตัวน่าฉงนตัวเนี้ย คืออะไรกันแน่ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ